ผมอยู่กลางทุ่งนาครับพี่น้องครับ ความโชคดีที่ ได้อยู่ในพื้นที่ที่ตัวเองสร้างขึ้นมา แล้วรู้สึกปลอดภัย รู้สึกแบบ อุ่นใจ สวัสดี ให้ฟังเสียงกบเสียงเขียดครับ เล็กน้อย กะ มาอยู่บ้านเฮาเด้อครับ ถ้าเกิดว่าสู้บ่ไหวก็ไร ตั้งหลักซะก่อนยังสู้ไหม ทุกคนครับ นี่ครับ อยู่ทุ่งนาฟังเสียงกบเสียงเขียด อยู่กับกระต่าย ตกกะ ตกคอยครับ ตกบ่แฮง ตกเรื่อยๆ <laughs> แมน ตั้งอะไรลดลักนะครับ โอ้ กระตกแน่ครับ ตกบ่แหง ผมอยู่คอกเตาคอกกระต่ายกับคอกแพะครับ ได้ยินเสียงเขียดปะ เขียดกบหลายครับ ครับพี่เหมียวครับ ตายหน่อย อันนี้ลูก นี่จับหน่อยขอจับหน่อยโอ้จับมือเดียวจับไม่ได้จับยาก กำลังสร้าง คาเฟ่ แบบใหญ่ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะวันนี้สั่งออเดอร์ให้น้องเคลลี่ทำ อะไรนะ
ฝนตกดีครับมันหนาฝนแล้วนะครับ อันนี้เตา
ชาเขียวลาวา
ผ่านทางชีวิต คอกแบะครับ ฝนตกยิบๆครับใครแน่แต่กลางเว้น ฝนหยุดตกเพื่อให้ได้ขายของครับ เด็กๆ ทางนั้นเป็นฝั่งคาเฟ่นะครับ คาเฟ่จุดขายของแล้วก็มองนั่งกิน อันนี้คือคาเฟ่ใหญ่นะครับ คาเฟ่ติดแอร์ เอาไว้รองรับ นะครับพี่น้องที่ คุยอย่างกับเพิ่นด้วยนะ เพื่อนคู่ใจผม ได้ยินบ่ครับเสียง ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดบ่ เสียงเขียดฮ้องครับ กอเข่างามเด้อพี่น้องกำลังเขียวงาม คิดฮอดบ่น้ออย่างแบบนี้